สบายเลย
โอ้จะไปนอนที่พุ่นสิ
บอกนักเลง สุดยอด ออกหนังสือแล้วเปลี่ยนบรรยากาศ ไล่ไปเรื่อย
ได้แล้ว
เยี่ยมเลย
ได้แม่นน้อยนิดนึง
ชื่อแน่นอน
ครับ ครูบาเฝ้ากุฏิเด้อ
ครับ
เบิ่งห้องผมนำเลย
ที่จอดรถยึดแล้วเว้ย เพราะมันไม่เอาเขาไปจอดข้างในล่ะไอ้
นะครับวันนี้พาติดตามนะครับท่านหลวงตานะครับ เดินออกมานะครับ นี่ครับ นะครับตรวจเยี่ยมงานก่อสร้างกุฏินะครับเมื่อกี้ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ ท่านหลวงตานำทีมนะครับ มีรถกอล์ฟนะครับเข้ามานะครับ น่าจะเป็นรถกอล์ฟของ อันนี้ก็มีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกวาดตาดนะครับ
เอารถเข้าไปจอดข้างในได้นะ
ช่วงกวาดตาดนะครับของ พระลูกวัดนะครับ เป็นเหล่าครูบาต่างๆนะครับ ครูบาศิษย์
ไม่รถแกถ้าไม่มีที่จอดแล้วจอดข้างในได้
ได้ครับ
เพราะว่า ขอยึดแล้วช่อง
นี่นะครับ ที่จอดรถของวัด นะครับ
มะขามอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันบอกแล้ว หรือจะเดินลงไปโน่นไป ให้น้องถ่ายทอด
<laughs> นั่งรถก็ได้นะครับหลวงตาผมนั่งรถตามก็ได้ <laughs> ผมนั่งรถตามไปก็ได้ครับ
ไม่ครูบาขับรถไปรอที่กุฏิศาลาใหญ่ไป
ครับ เดี๋ยวท่านหลวงตาจะพาไป นะครับ ผ่านกุฏิก่อสร้างนะครับ แล้วก็ไปศาลาใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับ ครูบาเท่นะครับ ก็จะเป็นพระอุปถาก อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นพระอุปถากท่านหลวงตานะครับ คอยประกบนะครับ ซ้ายขวาคอยดูแลนะครับ นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ จากที่ท่านหลวงตานะครับ ตอนทำกุฏินะครับ ครั้งแรกนะครับ 40 หลังนะครับ ก็ขยับมาเป็น100หลังนะครับ ขยับมาเป็น150ขยับมาเป็น200นะครับ แล้วก็เกิน200นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็เปิดเฟสใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า พระสงฆ์กับแม่ชีก็เพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่จะต้องตามมาก็เป็นเรื่องของปัจจัย4นะครับ เป็นเรื่องของกุฏิ นะครับ พอมีกุฏิแล้วก็ต้องมีเรื่องน้ำนะครับ ไว้ ใช้อุปโภคอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงเย็นๆผมถามให้นะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับ นะครับ ก็เป็นกุฏินะครับ ท่านหลวงตาก็เดินมานะครับ ดูงานกุฏินะครับ ซึ่งแต่ละล็อตก็จะทำอยู่นะครับ4ชุดนะครับ มีช่างอยู่4ชุดนะครับ ก็ ล็อตหนึ่งก็น่าจะประมาณ1อาทิตย์นะครับราวๆ1อาทิตย์ นะครับ ต่อล็อตหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยช่างด้วยนะครับ สถานที่นะครับ บางที่ก็เข้าไปทำลำบากนะครับ บางที่ก็สะดวกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะว่าในส่วนของไฟฟ้าของทางวัดก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ คงภายใน เดือนมีนาคมนะครับ คง นะครับจะได้ใช้ไฟฟ้า3เฟสนะครับ ทีนี้ก็ จะไม่มีเสียงของเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะว่า ปกติ ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ทั้งปั่นน้ำ นะครับ มันจะไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันใช้ในส่วนของน้ำนะครับ ครับ เป็นไรครับท่านหลวงตา
มันจะปรับสีผิว
โอ้นี่นะครับ สีผิวของท่านหลวงตานะครับ
แดงเลย
แดงนะครับ บางด้วยนะครับ ใส นะครับ ก็ถ้าเห็นรูปเก่าๆของท่านหลวงตานะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นผิวดำๆนะครับ ผอมๆด้วยนะครับ ตั้งแต่ถ้าสังเกตดู ในไลฟ์แรกๆเลยนะครับ แล้วก็ ในรูปภาพเก่าๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ผิวพรรณท่านหลวงตาก็ใสนะครับ แดงขาวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีหลายๆท่านนะครับที่สอบถามนะครับเห็นท่านหลวงตาทำไมใส่รองเท้านะครับ บิณฑบาตนะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับฝ่าเท้าท่านหลวงตาลอกนะครับ บางมากหมอนี่ไม่อยากให้สัมผัสกับ
โอ้
พื้นดินนะครับเพราะว่ามันมีพยาธินะครับเดี๋ยวมันดูแลรักษายากนะครับ กุฏินี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ วันก่อนนี่มากับครูบาทุยนะครับกำลังเร่งกันอยู่ตอนนี้ก็ มีหลวงตาเข้าไป อยู่แล้วนะครับ
เก่าเอาแม่มาให้
หลวงตา หลวงตา นี่ก็เป็นกุฏิของหลวงตางอกนะครับกุฏิของหลวงตางอก นะครับ นะครับ นะครับตรงบริเวณนี้ก็เป็นศาลานะครับเนี่ยนะครับ ศาลาใหญ่ขนาดนี้ก็ยังต้องได้ต่อนะครับ แต่ว่าต้องรอดูก่อนนะครับว่าแผนงานต่อจะเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นต่อแบบ เป็นหลังคายื่นมาเลยไหมหรือว่าจะเพิ่ม ตัวใหม่ยื่นเลยใช่ไหมครับหลวงตาครับ หลวงตาน่าจะ
เรางบมันจะบานมาก
ต่อ ครับ
และจะช้าไง
ครับ
วันนี้สั่งเหล็กมาแล้ว
ครับ นี่สั่งหลวงตาบอกว่าสั่งอุปกรณ์มาแล้วนะครับน่าจะ เตรียมขึ้นสิ้นเดือน เดือนหน้านี้ก็เริ่มนะครับ ต่อแถวยาวใช่ไหมครับหลวงตาแนวยาว
แนวยาวไป
อ๋อครับ ทีนี้ก็น่าจะเข้าจากตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ จะเข้าจากตรงนี้นะครับ
เข้าตรงนั้นได้
ใช่ครับ ดูนะครับศาลาใหญ่มากนะครับยังไม่พอนะครับ ทั้งสูงนะครับศาลาของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ชื่อศาลาหมดอะไรนะครับ มีชื่อให้ศาลาก็เป็นญาติโยมทำป้ายมาให้ นะครับ หมดอะไรนะครับ อ๋อต่อมาอีกประมาณที่ท่านหลวงตายืนอยู่นะครับ แล้วก็จะต่อเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหลังคายื่นออกมาคล้ายๆ ต่อเหมือนหน้าบ้านนะครับเหมือน เป็นชานหน้าบ้านออกมานะครับก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้เสียความสวยงามไปนะครับ นะครับ
เพราะไอ้นั่งออกมาเนี่ย
ครับ วัดเป็นธรรมยุทธ์แมนบอกครับใช่ใช่ครับ เป็นธรรมยุทธ์อรัญวาสีนะครับ ท่านคุณโจรบอกว่า แปลสภาพเป็นพระธาตุองค์หลวงตาเมื่อ5 ปีที่แล้วท่านตัวดำ นะครับ ครับ หนุ่มขึ้นด้วยนะครับท่านหลวงตาถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับ นะครับ ถ้า นักปฏิบัตินะครับ อยากจะหนุ่มแน่นก็ต้องอานาปานสตินะครับ ไม่ต้องได้ใช้ครีมนะครับตากแดดหน้าก็ไม่ขึ้นฝ้า นะครับไม่ต้องห่วง นะครับ ครับเดี๋ยวติดตามท่านหลวงตาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับ
โอ้ยร้อนขนาดเลย
ก็ นะครับให้ครูบาอาจารย์นะครับเป็น นะครับ นี่ให้นะครับ สายหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงไหมอ๋อไม่ใช่สายนะครับก็เป็น วัดที่สร้างขึ้นใหม่เองเลยนะครับ
ไปแล้ว
ไม่ใช่สายนะครับ ท่านหลวงตาก็ สร้างวัดมาหลายวัดแล้วนะครับแต่ว่าสร้างนี่ก็ไม่ได้สร้างเป็นเจ้าของนะครับก็คือสร้างแล้วก็มอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้ดูแลต่อไปนะครับตั้งแต่ ล่าสุดนี่ก็ไป วัดอะไรนะครับ
ห้วยเรือ
วัดห้วยเรือนะครับที่พาไปดูนะครับ ก็หลวงตาก็ นะครับ ซื้อที่ดินนะครับ348 ไร่นะครับสร้างวัดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระจากที่อื่นมาอยู่นะครับ ที่ช่องเม็กก็มีอยู่3วัดนะครับ ก็มีวัดห้วยหลวง วัดภูผาพึ่งนะครับแล้วก็วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ก็วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ น่าอยู่ที่สุดนะครับด้วยพื้นที่ต่างๆกว้างขวางนะครับ ถนนหนทางภายในวัดนะครับก็ทำให้ไว้ให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับกุฏิเก่าเนี่ยนะครับยังคงเก็บไว้อยู่นะครับกุฏิเก่าหลังนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ลานจอดรถนะครับ ก็ทำไว้ให้ทั้งรถของญาติโยมที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ให้โดนน้ำโดนฝน เนี่ยนะครับพระศรีวลีนะครับก็อยู่ตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสเก่า เนี่ยนะครับพระศรีวลีมีกาน้ำด้วยนะครับมีอะไรนะมีกฎด้วย นะ ฝั่งนี้ข้ามมาเป็นฝั่งของแม่ชีนะครับแล้วก็ ฝั่งของโยมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เราจะพาเข้าไปดูนะครับ พอเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นอีกเฟสหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับก็จะเป็นเหมือน วิลเลจนะครับหมู่บ้านนะครับจัดสรร เหมือนหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นพื้นที่กว้างขวางเหมือนรีสอร์ทนะครับ ถ้าหมู่บ้านจัดสรรมันก็จะติดกันเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ถ้า บางท่านได้เข้ามาอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยนะครับอยู่แล้วก็ไม่อยากไปไหนนะครับ ไม่อยากออกไปนอกวัดนะครับก็อยู่นี่ก็สบายแล้วนะครับ ทุกวันพระมีโยมไปนอนด้วยไหมครับ ทุกวันพระมีโยมไปนอนด้วยไหมนะครับโยมส่วนมากโยมก็จะนอนอยู่กุฏิท่านหลวงตาก็จะมีทั้งโยมอุปถากแล้วก็พระอุปถากนะครับพระอุปถากนี่จะนอนด้วยนะครับ
หมายถึงเขาหมายถึงโยมมาจำศีลวันพระ
อ้าวบอก <laughs> มีเพิ่มว่ะ
บอกกับมาคู่มือมาได้คู่มือ
มัน ใช่ครับมาทุกวันจะไม่ได้เลือกเป็นวันพระนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์มากกว่านะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวัน หยุด ของผู้ที่ทำงานอยู่นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะนะครับช่วงวันอาทิตย์ท่านหลวงตาก็จะมี นะครับอาหารพิเศษเลี้ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างไอติมบ้างนะครับแล้วแต่วันนะครับเนี่ยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับกุฏิเรียงตัวมานะครับตามแนวของ เขตวัดนะครับ ด้านนี้ก็ เนี่ยครับวิวเห็นไหมครับตั้งแต่พาขับรถมานะครับ มองกลางคืนทั้งกลางคืนกลางวันก็มองเห็นเขื่อน
เขาทำนั่นอยู่
นะครับ เนี่ยนะครับดูครับยังมีไปอีกเยอะอยู่นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวถอยไปดูอีกที่หนึ่งนะ นะครับ
ไฟ
ฝั่งนี้เป็นของโซนของแม่ชีนะครับ คุณอวิรุธอยากออกบวชครับอ๋ออนุโมทนาสาธุนะครับมาได้นะครับ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ไม่อั้นนะครับไม่อั้นหมายถึงว่าก็บวชได้ไม่จำกัดนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาเตรียมตัวก่อนก็ได้นะครับ มา
ไอ้รถอะกูไอ้รถอะไอ้รถที่โคนไทยกูไม่รับ ต้องบวช3-4
<laughs>
ครั้งแล้ว
เลยครับเนี่ยนะครับเห็นวิวเขื่อนสิรินธรนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าภายในเดือน หน้านี้ได้ไฟฟ้านี่จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้การปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำไฟฟ้าในการปั๊มน้ำอยู่นะครับ เนี่ยนะครับวันนี้ก็ ทาง TOT นะครับก็มาติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มเติมให้นะครับเพื่อ ในการไลฟ์สดนะครับของสวนแม่ชีก็จะได้ ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าแม่ชีส่วนมากก็ ช่วงเย็นไปที่ศาลาก็ อายุเยอะๆก็จะเดินเหินลำบากหน่อยนะครับก็เลยขยับ มานะครับให้ ย้ายมานะครับในส่วนของแม่ชีเองนะครับก็จะได้ สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกุฏิรับรองนะครับของแม่ชีเจิ้นนะครับ ก็จะมี นะครับญาติโยมนะครับ ขอไฟฟ้ามาเกือบ40 ปีไฟฟ้าเข้าสักที <laughs> คอมเมนต์มานะครับ นะครับ นี่นะครับก็มีญาติโยม มีแม่ชีน้อยด้วยนะครับ แม่ชีกอไผ่ แล้วก็แม่ชีออร่านะครับ แม่ขอ โกโก้มีป่ะครับแม่
มีแต่ชาเขียว
เอาชาเขียวก็ได้
เพราะว่าอุปกรณ์อยู่เป็นหมด
อ๋อครับ วัดมีกี่ไร่นะครับ วัดก็ ทางกรมป่าไม้นะครับก็ให้ ใช้15 ไร่นะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือก็ให้วัดดูแลไปนะครับเป็นพันไร่ นะสวัสดีครับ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 นะ
มาจาก ชลบุรี
มาจากชลบุรี
เขาก็มาหอดเมื่อเช้า
นะครับญาติธรรมมาจากชลบุรีนะครับ เดินทางมานะครับ ก็ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ นะครับเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์ไปทั้งวันนะครับตั้งแต่ตี 4นะครับจนถึงบ่ายโมงแล้วก็2 ทุ่ม นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับสวัสดีครับ